วัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูพลอยมีนิทานมาฝากเด็กๆนะคะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า เข้าใจเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเรื่องข้างในกันนะคะว่าเกี่ยวกับอะไรนะคะ แต่ที่แน่ๆหน้าปกเด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายเนาะอ่ะครูพลอยเปิดหน้าแรกเลยนะคะ อ่ะครูพลอยเปิดหน้าต่อไป ภาพนี้นะคะเป็นภาพที่ตอนเช้านะคะที่เด็กๆสองคนนี้กำลังลุกขึ้นมาจากที่นอนนะคะ ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กป่องสองพี่น้อง ยิ้มแย้มแก้มใส ตื่นเช้าสดชื่นเบิกบาน เพื่อนจะมาบ้านนัดไว้นัดไว้นะคะ เด็กสองคนนี้นะคะเป็นพี่น้องกันนะคะ ผู้ชายชื่อตุ๊กป่อง ส่วนผู้หญิงชื่อตุ๊กติ๊กนะคะ ตุ๊กติ๊กเป็นพี่ตุ๊กป่องเป็นน้องนะลูกนะ ตุ๊กป่องร้องเพลงหลั่นล้า อาบน้ำอาบท่า ตั้งอกตั้งใจ แต่งตัวซะหล่อเฟี้ยว ตุ๊กติ๊กบอกเดี๋ยว อย่าเพิ่งไปไหน เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมถึงต้องห้ามเสียงดังเชียว ปิดน้ำยังไม่สนิท ไฟฟ้าไม่ปิด เปิดไว้ทำไม ใช้แล้วปิดซะ ปิดซะ อย่าเปิดไว้นะ เปลืองน้ำเปลืองไฟ น้องบอก ไม่มีสตังค์เปิดทิ้งเปิดขว้าง จะเป็นไรไป แม่กอดลูกชายตัวดี เปิดทิ้งอย่างนี้ไม่ดีไม่ดี ถ้าเปิดทิ้งไว้หลายคน โลกจะขัดสนน้ำไฟรู้ไหม ถึงมีสตังค์หลายบาท ถ้าน้ำไฟขาดจะซื้อจากไหน ตุ๊กป่องเงยหน้ามองแม่ แล้วยิ้มเฮยเฮยเข้าใจเข้าใจ ปิ้งปอง เพื่อนมาถึงบ้าน สนุกสนานเอิกอาร์กกันใหญ่ ปูเสื่อนั่งกินอาหาร ตักคนละจานกินดีกินได้ เห็นไหมคะเพื่อนมาหาเยอะแยะเลย กินเสร็จช่วยกันเก็บกวาด สะอ้านสะอาดชื่นตาชื่นใจ เรียบร้อยทุกคนล่ำลา จะมาอีกจ้าสัญญามาใหม่ บอกลาแล้วนะคะ เพื่อนบ้านกลับไปแล้วบอกลาแล้ว ตุ๊บป่องมองจานอาหาร เหลืออยู่เต็มจานพร้อมผลไม้ ตั้งท่าเตรียมตัวเททิ้ง แม่รีบมายั้งหยุดมือลูกไว้ จะทำอะไรจ๊ะนี่ อาหารพวกนี้เก็บได้เก็บได้ ตุ๊บป่องมองหน้ายิ้มเหย ของเหลือนะแม่ทิ้งไปทิ้งไป แม่มีสตังค์ตั้งเยอะ เททิ้งไปเหอะ ซื้อใหม่กินใหม่ แม่กอดลูกชายตัวดี ทิ้งขว้างอย่างนี้ไม่ดีไม่ดี ถ้าทิ้งอย่างนี้หลายคน โลกจะขัดสนอาหารรู้ไหม ถึงมีสตังค์หลายบาท ถ้าอาหารขาดจะซื้อจากไหน ตุ๊กติ๊กโอบไหล่ตุ๊บป่อง ไม่เป็นไรน้อง ลองใหม่ลองใหม่ ตุ๊บป่องมองหน้าหน้าจ๋อย พูดเสียงอ่อยอ่อย เข้าใจเข้าใจ นิทานของครูพลอยจบแล้วนะคะ ตุ๊บป่องนะคะ เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ที่ชอบใช้พลังงานเปลืองมากเลย ไม่ยอมปิดน้ำให้สนิทนะคะ อาหารเหลือนะคะ ก็จะทิ้งขว้างนะคะ เพราะคิดว่าคุณแม่มีสตังค์เยอะใช่ไหมคะ ทิ้งไปก็แค่ซื้อใหม่ คุณแม่ก็เลยบอกว่าถึงเราจะมีสตังค์เยอะมากมายแค่ไหน ถ้าไม่ช่วยกันประหยัด ถ้าพลังงานมันหมดไปจากโลกนี้ จะไปหาซื้อจากที่ไหนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆทุกคนนะคะ จะต้องช่วยกันประหยัดนะคะ พลังงานนะคะ เพื่อที่จะให้มีพลังงานนะคะ เพียงพอต่อการใช้ของมนุษย์ของเรานั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูพลอยก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย